มาครับมาครับ วันนี้ได้ปลานิลมาครับสองตัวครับ เลยทำแบบก้อยแบบอีสานครับ เอาปลานิลมาชำแหละเนื้อออกครับ แล้วก็เอามา คั่นน้ำมะนาวก่อนครับ คั้นน้ำมะนาวออกแล้วก็ไปรวนให้น้อยครับ แล้วก็มาใส่ในกระมังครับ ใส่พริกป่นไปครับ คนไปคนมาครับ คุเลคุเลครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปครับ เติมข้าวคั่วลงไปครับ คนแหมกำครับ โอ้ คนไปครับ เหมาะๆครับ ลาบป๋า แนวอีสานนะครับนี่ เสร็จแล้วก็ใส่ ผักป้อม แล้วก็หอมแดงครับ หอมแขกครับ แล้วก็เหยาะน้ำปลาครับ ใส่น้ำปลาให้ครับ น้ำปลา แล้วก็ มะนาวครับ มะนาวใส่ครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับ พอครับ เรียบร้อยครับ เหมาะครับ อร่อยครับ บ่คาวด้วยครับ พอเฮาบีบน้ำขว้างแล้วครับ คั้นน้ำมะนาวเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมครับ มาครับ จัดใส่จานเรียบร้อยครับ เตรียมกินครับ เออ แต่ยังมีต้มอันหนึ่งครับ เดี๋ยว ทำต้มต่อครับ ต้มทำไปพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วพร้อมกันครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนครับ ครับ อ่า อันนี้ขั้นตอนต้มปลาแล้วครับ คนนี้ เออยัง ยังถึงเถอะครับ เอาครับ นี่ครับ ต้มปลาครับ ต้มน้ำเดือดๆเลยครับ ใส่ตะไคร้ ข่า ขมิ้น ใบมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ เกลือ ผงชูรสครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับ น้ำเดือดก็เอาปลาลงครับ ต้มครับ ไปซดน้ำร้อนๆครับ ใส่รากผักชีครับ ครับ เดือดแล้วครับ ใส่ใบกระส้มครับ พริกขั่วใส่ให้น้อยครับ เพิ่มความหอมครับ ใส่ต้นหอมผักชีครับ อ่า เรียบร้อยครับ ซดน้ำร้อนๆครับ กับกับลาบเดียวครับ เหมาะครับ เรียบร้อยครับผม